ที่สุดของการรอคอย ที่สุดของความสมบูรณ์แบบ เตรียมพบกับมหกรรมคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา ฉลองครบรอบ แปดสิบ ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ศุกร์ที่ สาม ธันวาคม พบกับปู่แบล็คเฮด โป่งหินเหล็กไฟ เป้ไฮร็อก กบแท็กซี่ ดีฟโอซี เคโอติก เฟฟางแก้ว
ผิดก็ตรงที่เพลอ
และเนโกจัม
รู้ว่าเธอมีเจ้าของ
ห้ามพลาดที่สุดของมหกรรมคอนเสิร์ตที่คุณรอคอย พบกันศุกร์ที่ สาม ธันวาคมศกนี้ ณ สนามสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม